สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับถ้าคุณเทรดขาดทุน1 ล้าน นี่คือบทเรียน9ข้อที่คุณควรได้จากการจ่ายค่าเทอมครั้งนี้ ผมว่าในวงการเทรดหรือว่านักเล่นหุ้นบ้านเรานะมี คนไม่น้อยนะครับที่ขาดทุน หนักขนาดนี้นะ เป็นความเสียหายที่ใหญ่นะแต่ว่า ให้มองเป็นค่าเทอมนะถ้าคุณยังคงอยากสู้ต่อนะคือ ก็มีคนหลายประเภทนะมาเล่นหุ้นบางคนก็ เข้ามาแล้ว คาดหวังว่าอยากรวยง่ายรวยไวอยากได้หุ้นเปลี่ยนชีวิต แต่กลายเป็นว่ามันไม่เปลี่ยนให้ดีสิมันพลิกให้ลงเนี่ย เป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องใหญ่ คือ การเสียหายเงินเป็นล้านเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แน่นอนครับแต่ถึงกระนั้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่มีใจสู้ผม คิดว่านะผมมั่นใจว่า ถ้าคุณคนที่สำเร็จอะครับ คนที่เป็นนักเทรดสำเร็จนะ ต้องมีธาตุแท้ของเป็นนักสู้ครับ ขาดทุนแล้วคุณต้องสู้คุณต้องชนะให้ได้ครับนะ แต่นี่ก็เป็นเรื่องของปัจเจกนะคือ คุณจะไม่สู้ก็ได้ บอกเงินคุณ ความมั่นใจคุณความรู้สึกคุณ มันแทนไม่ได้หรอก มองคนละมุมกันนะแต่ละคนก็มีพื้นฐาน ทางด้านการเงิน ทางด้านความคาดหวัง ทางด้านแรงขับดันที่ต่างกันไปนะดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าคุณมองว่าการขาดทุนเป็นล้านเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่แย่แล้วเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ยอมรับได้นะก็เงินคุณความคาดหวังคุณแต่ว่า ถ้าคุณมองว่าเฮ้ย ไม่เป็นไร ฉันสามารถ เรียนรู้จากมันแล้วก็ แก้คืนได้ผมว่า ใครก็ตามที่คิดแบบนี้ได้ผมว่าคุณก็มีศักยภาพนะอย่างน้อยนี่คุณมี หนึ่งใน character ของผู้ชนะอยู่ในตัวนะ นี่คือ9เรื่องครับที่ เป็นบทเรียนที่คุณสามารถเรียนรู้ได้นะหนึ่งคือ จงรู้สึกขอบคุณที่คุณยังสามารถ ขาดทุนเล็กน้อยได้ครับโอ้ยข้อนี้บางคนก็แย้งโอ้เงินเป็นล้าน ขาดทุนเล็กน้อยได้ยังไง มีนักเทรดฝรั่งจำนวนมากนะฝรั่งแล้วกันนะผมคนไทยผมก็ได้ตามนะ บางคนเนี่ยหมดเป็น10ล้านนะฮะ แต่ ทำไมเขามอง10ล้านเป็น ขาดทุนเล็กน้อยเพราะอะไรครับ พอเขาสำเร็จขึ้นมานะ เขาได้เป็นพันล้านฮะ ความมั่งคั่งเขาโตเป็นพันล้านนะเนี่ย การขาดทุนระดับ10ล้านหรือ1ล้านเนี่ยขี้หมาเลยนะ <laughs> ดังนั้นนี่ครับนี่คือความหมายของการขาดทุนเล็กน้อย ถ้าคุณประสบความสำเร็จในการเทรดนะ เงิน1ล้านจะเป็นเศษเงินทันทีฮะ ดังนั้นเนี่ยมองภาพใหญ่ไว้ ถ้าฉันสู้ต่อถ้าฉันเก่งนะ ฉันจะทำเงิน ฉันจะมีเงินมูลค่าในพอร์ตเป็นพันล้านเลย เงิน1ล้านในตอนนี้เป็นเรื่องขี้หมามาก คิดแบบนี้ฮะนี่คือ growth mindset ฮะ ข้อ2ครับ การขาดทุนครั้งใหญ่จะเปิดเผย ตัวตนแท้จริงของคุณฮะเพราะอะไรครับเพราะว่า เมื่อคุณเจ็บหนัก คุณจะเห็นนิสัยของตัวเองครับว่าแท้จริงอ่ะ นิสัยลึกคุณเป็นยังไงครับเห็น ความกลัวความโลภความอยากเอาคืนความไม่ยอมรับผิดครับ พวกนี้แหละ มันจะเปิดเผยตัวนะฮะ ถ้าคุณสังเกตไว้ดีนะ การขาดทุนครั้งใหญ่คือกระจก ที่บอกว่าคุณยังมีจุดอ่อนตรงไหนแล้วก็ต้องเปลี่ยนตรงไหนครับข้อนี้สำคัญนะคือ ว่าการเทรดเป็นเกมที่ ถ้าคุณอยากรู้จักตัวเองจริงนะ ไม่ต้องไปบวชหรอก ไม่ต้องไปวิปัสสนาหรอกครับเนี่ยเทรดฮะแล้วก็สังเกตใจตัวเองครับคุณเห็นแล้วโอ้โหฮะ กรรมติดจรวดฮะ <laughs> เรื่องจริงนะเนี่ยเห็นครับการเทรด เป็นสถานที่วิปัสสนาขนาดใหญ่สุดแล้วก็เข้าถึงง่ายสุดนะฮะ3ครับ หยุดพึ่งพาคนอื่นครับเพราะว่า คุณ คือต้นตอ และทางรอดของตัวเองครับ ไม่มีใครมา save คุณหรอกข้อนี้เป็นสิ่งที่นักเทรด เขาแชร์กันฮะ ไม่มีใครจะมา save คุณได้หรอกนอกจากคุณเองครับดังนั้นนะรับผิดชอบซะ ในตลาดการเทรดไม่มีใครช่วยคุณได้ครับ แม้แต่นักวิเคราะห์ที่เก่ง ครูที่เก่ง ก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรครับที่สุดแล้ว คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำครับ มีคนถามผมเหมือนกันว่า เนี่ยพี่ตามหุ้น ที่แชร์ใน Twitter ยังไงมากมายเนี่ยพี่ซื้อตามได้ยังไงตัวไหนดีไม่ดีเนี่ย จะเข้าตัวไหนดีมาเนี่ยผมบอกว่า ผมไม่ได้ตัดสินใจซื้อตามเขานะแต่ผมเอาแค่ชื่อหุ้นมาแล้วผมเอามาหาจุดซื้อเอง ถ้าหุ้นเขาแชร์เขาหุ้นที่เขาแชร์เขาโอ้ประโคมโหมข่าวคนเชียร์ทั้ง Twitter แต่ผมไม่เห็นจุดเข้าซื้อที่ดีผมก็ไม่เข้าเพราะว่าที่สุดแล้ว ผมต้องรับผิดชอบตัวเองไง เขาแค่แชร์หุ้นแต่ว่าผมคนเข้าซื้อผมต้องรู้ว่า ซื้อตรงเนี้ยผมหนีตรงไหน แล้วผมจะยอมเสี่ยงแค่ไหนเนี่ยดังนั้นเนี่ยการเทรดแท้จริงเนี่ย คนอื่นแชร์หุ้นเราได้ครับแต่ที่สุดแล้วเราต้องรับผิดชอบตัวเองครับ เช่นกันครับ พอคุณซื้อหุ้นไปแล้วเนี่ยแล้วคุณขาดทุนแล้วคุณไปถามคนอื่นน่ะ เขาช่วยไม่ได้นะครับ เขาแค่ให้คำแนะนำและที่มือคุณก็ต้องการ คำแนะนำที่ถูกใจคุณดังนั้นเนี่ย เลิกครับ พอขาดทุนแล้วเลิกไป ถามชาวบ้านเขาแต่ ตัดสินใจเองว่าตกลงฉันควรจะอยู่ หรือฉันควรจะหนี ผมเคยเป็นนะฮะช่วงหนึ่งช่วงแรกที่ผมติดหุ้นเพื่อ หุ้น IC N Park หุ้น Life หุ้นอะไรนะ ที่เดินเรือผมจำไม่ได้ตอนนั้น โอ้โห ผมตัดสินใจเลยว่า ผมจะขายละ ตอนแรกก็ทำใจขายไม่ได้หรอกเพราะว่า มันขาดทุนมันแสนหลายแสนอะ แต่ผม ใช้หลักการที่ว่า แบ่งขายทีละหมื่นไว้ เริ่มต้นเนี่ย10,000เนี่ยขายไปก่อนเฮ้ยปรากฏว่าขายแล้วก็ ไม่เฮิร์ตเท่าไหร่นี่หว่าโอเค พอครั้งแรกเราทำได้นะเราไปขายไปเลยครับในสุดก็ เคลียร์ตัวที่ติดขาดทุนติดดอยได้หมดแล้วครับโอเคละเจ็บปวดแน่นอนเพราะว่าเราเห็นเงินหายไปแต่ว่าถ้าเราไม่ทำตอนนี้แล้วเรา จะไปต่อยังไงอ่ะ ผม บอกคุณเลยนะผมก็สอนนักเรียนว่าเนี่ย อันดับแรกนะ คุณต้องยอมรับว่าการขาดทุนนั้นเป็นเรื่องธรรมดาให้ได้ ต้องยอมรับว่าการขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาให้ได้ถ้าคุณไม่สามารถยอมรับว่าการขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้คุณไปต่อไม่ได้นะ คุณไม่สามารถที่จะผ่านประตูด่านแรกได้เลยคุณสอบไม่ผ่านฮะ เกมเนี่ย เป็นเกมที่คุณต้องเห็นการขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาครับ ดังนั้น อันดับแรกนะ คิดผิดเสียน้อยครับแล้วก็ position size ให้ดีนะ ข้อ4ครับ เมื่อชีวิตย่ำแย่ที่สุดคุณจะได้รู้ว่าใครอยู่ข้างคุณจริงๆครับ ก็คือตอนนี้คุณ ตกต่ำสุดน่ะคุณจะรู้ว่าใครที่จะ คอยให้กำลังใจคุณฮะ สำคัญนะข้อนี้แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ยากนะคือ ผมมองในมุมของ introvert แล้วกันผมก็ไม่ค่อยได้ ไปประมาณว่าไปโพสไปโพลธนาว่าตัวเองเป็นอะไรนะก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากเหมือนกันแต่ว่า ถ้าคุณโดนตลาดเล่นหนักๆก็ลองฟังคลิปผมนะกันนะช่องนี้ผมมั่นใจว่า มีหลายคลิปมีหลาย playlist ที่ให้กำลังใจคุณ ช่วยได้นะเพราะบางทีเนี่ย คนที่จะ เข้าใจคุณ อาจจะไม่ต้อง รับฟัง สิ่งที่ผมพูดก็ได้เพราะว่าบางความจริงอ่ะเขาเจอมาก่อนแล้วไงนะก็ลองฟังคลิปโน้นแล้วกันเนาะ กำลังใจมีเต็มเปี่ยมฮะช่องนี้นะ5ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจ เกมไม่จบนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าคุณ ยังคงมีแรงมีพลัง เล่าให้ฟังอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ นักเทรดคนหนึ่งคุณรู้จักไมเคิลดักลาสไหมฮะ คนที่เขียนหนังสือ Trading in the Zone ฮะ เขาเคยเขียนหนังสือที่ชื่อว่า Discipline Trader นะ แล้วประวัติตัวเองครับในช่วงแรกนะตอนแรกเขาเป็นหนูเป็นนักเทรดมือทองครับเก่งมากครับ เขาทำเงินมากมายจากการเทรดครับใช้ชีวิตหรูหรา นั่งเครื่องบินจากบ้านนอกมาทำงานในกรุงในเมืองนะแล้วก็ไปกลับครับทุกสัปดาห์นะ มีเมีย ประมาณนี้กลับไปหาแฟนต่างๆนะคือหรูหรามากใช้หรูหรามากครับ แต่ปรากฏว่า ไอ้ความเก่ง ความการทำเงินมากมายช่วงแรกนั้นมันเป็นโชคดีครับของตลาดครับคือตลาดดีด้วยทำเงินมากมายแต่พอตลาดแย่ครับ การเทรดเขาแย่ลงครับแล้วเขาก็ เทรดสู้ครับ ล้มละลายครับ ล้มละลายนะ เขากลายเป็นบุคคลล้มละลาย ตอนแรกเขาจิตตกมากเขามองว่า ทรัพย์สมบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ว่าจะเป็น สินทรัพย์ต่างๆนานามันคือตัวเขาไง เขาคิดอยากฆ่าตัวตายครับ แต่ ไม่รู้อะไรดลใจนะเขามาคิดทีว่าเอ้ยจริงๆอ่ะ ไอ้พวกนั้นมันก็เป็นแค่ ของนอกกายนี่หว่า เรายังมีความสามารถเราคงมีงานอยู่เนี่ยเขาทำงานเป็นวิเคราะห์ เขาเลยตัดสินใจว่าอ่ะขอสักตั้งว่ะ ฉันจะกลับมาสู้ใหม่ ฉันจะกลับไปทำงาน หาเงินแล้วก็ สู้อีกรอบหนึ่ง นี่เป็นจุดเปลี่ยนครับเขาก็กลับไปทำงานต่อไม่ฆ่าตัวตายละ เขาก็ เร่งหาเงินให้ความ ข้อมูลลูกค้าช่วยลูกค้าแล้วก็ สะสมเงินมาสู้ใหม่ ปรากฏว่า เขาคิดถูกครับ การกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งทำให้เขา ทำเงินได้มากมายจนกระทั่งนะครับ การขาดทุนหมดตัวในช่วงแรกนั้น เป็นการขาดทุนเล็กน้อยครับนี่ฮะคุณสามารถอ่านได้นะแต่ว่ามีภาษาอังกฤษนะ Discipline Trader ครับนะของมาร์คดักลาสไม่ใช่มาร์คนะมาร์คดักลาสนะ6ครับ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพแค่ไหนนี่ฮะ คุณแกร่งกว่าที่คิดนะฮะ คุณในชาตินี้นะ คุณมีความสามารถคุณมีศักยภาพสูงกว่าชาติที่ผ่านมาหลายร้อยเท่า10 เท่านะครับ เทียบง่ายๆแล้วกันฮะชาตินี้ฮะ ชาติที่แล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นทาสก็ได้ คุณอาจจะถูกควบคุมให้กลายเป็นทาสอยู่ในการวงการของวงการศาสนาต่างๆนาศาสนาจักรต่างๆนาคุณกลายเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะ สร้างตัวเองได้ครับแต่ชาตินี้โอ้โหฮะทุกอย่างมันฟรีฮะ คุณสามารถสร้างตัวเองได้ไร้ซึ่งสงครามคุณโอ้โหทุกอย่างมันเนี่ย ชาตินี้ยังเป็นชาติที่ คุณสามารถเปล่งประกายศักยภาพได้สูงที่สุดแล้วครับดังนั้นเนี่ยอย่าให้การขาดทุน เป็นตัวจำกัด ว่าตัวเองไร้ศักยภาพนะครับไม่ใช่นะครับ นักเทรดที่เก่งทุกคน market wizard ทุกคนล้วนเคยขาดทุนหนักมาก่อนครับ พี่มาร์ค มาเนลนี่เองก็ตามครับยังบอกเลยว่านะฮะ การขาดทุนหนัก ควรเป็นเรื่องที่มือใหม่นักเทรดมือใหม่ทุกคนนะควรเจอสักครั้ง เพราะ มันจะเป็น เหมือนกับประสบการณ์สำคัญทำให้ มือใหม่นั้นนะเข้าใจความเสี่ยงครับ ขาดทุนในช่วงแรกมักจะเป็นการขาดทุนเล็กน้อยเสมอจำไว้นะ คุณเก่งฮะ คุณมีศักยภาพครับ การขาดทุนไม่ได้ด้อยค่าคุณนะแต่มันบอกว่าคุณยังขาดอะไรอยู่ คุณยังมี ช่องคุณยังมีรูมให้พัฒนานะครับ ย้ำนะว่าความผิดพลาด ธรรมชาติกำลังบอกคุณว่าคุณสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้อีกเพราะอะไรครับ ถ้าคุณแก้ความผิดพลาดได้คุณจะโตขึ้นไงคุณจะเก่งขึ้นไงนี่ฮะนี่คือเรื่องจริงนะคุณต้องมองอ่ะคือเหรียญมันมีสองด้านเหมือนกับ เขาบอก มีคนพูดเรื่องแก้วใช่ไหมน้ำในแก้วเนี่ย คนที่มองแง่ลบบอกว่าอู้น้ำหายไปแล้วครึ่งแก้ว คนมองแง่บวกคืออู้มีเหลือตั้งครึ่งแก้วนี่ฮะอยู่ที่คุณมองไง ถ้าคุณมองโลกแง่ดีนะ ออร่าคุณจะออกครับ มันจะเป็นความสดชื่นเป็นความน่าเข้าใกล้ครับ แต่ถ้าคุณมองโลกแง่ร้ายคุณจะเป็นคนที่ซึมเศร้าแล้วก็ ผู้คนไม่อยากเข้าใกล้คุณครับ ดังนั้นเนี่ยการมองโลกสำคัญนะฮะ เลือก มองในแง่ดีซะ แล้ว คุณจะดึงดูดสิ่งดีหาคุณนะฮะ7ครับ เมื่อคุณถึงจุดต่ำสุด คุณ จะรู้ได้เลยว่ามันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดครับนี่ครับ ตอนนี้ทุกอย่างดูพังนะ มันมักจะไม่ได้เลวร้าย เท่าที่เราคิดไว้ในหัวฮะ เพราะอะไรครับเพราะว่า ในความพังทลายนั้นอ่ะมันได้สร้างฐานที่ มั่นคงกว่าเดิมครับ คุณกลับไม่ได้ครับแค่คุณยอมรับว่าคุณถึงจุดต่ำสุดแล้ว สำคัญนะครับข้อนี้นะ ย้อนกลับไปที่ประสบการณ์ของคุณมาร์คดักลาสอีกครั้งหนึ่งนะ คนที่เขียนหนังสือ Trading the Zone แล้วก็เคยเล่าประสบการณ์ตัวเองไว้ในหนังสือ Discipline Trader นะ ก็ว่าตอนที่เขาย่ำแย่สุดอ่ะเขาล้มละลายอ่ะ เออว่ะจริงๆอ่ะ ทรัพย์สมบัติต่างๆนานามันก็ไม่ของเขานี่หว่า มันเป็นสิ่งที่เขาเอามาเติมทีหลังแท้จริงอ่ะ แก่นของเขาคือความสามารถไงนี่ครับ พอคุณถึงจุดต่ำสุดคุณจะรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดไง ดังนั้นเนี่ยอย่าได้โฟกัสที่การขาดทุน100 ล้านแต่กลับมาดูว่าอะไรที่คุณยังมีอยู่นี่แหละครับ เป็นธาตุแท้ เป็นแก่นสำคัญเป็น character ของผู้ชนะครับ ต้องโฟกัส สิ่งที่คุณควบคุมได้โฟกัสสิ่งที่คุณมีอยู่ให้ได้นะฮะ ข้อ8ครับ 99% ของหายนะในหัว ไม่เกิดขึ้นจริงครับ ความกลัว มักจะใหญ่กว่าความจริงเสมอครับ คุณกลัวอะไรล่ะความจริงอ่ะคุณกลัวถูกล้อใช่ไหม คุณกลัวกลับมาไม่ได้ คุณกลัวในสิ่งที่มันจินตนาการอ่ะใช่ไหมแต่ในความจริงอ่ะ เหตุการณ์แบบนั้นอ่ะ มันแทบจะไม่ยืนยาวเลยคือแต่ว่าถูกล้อก็มีแหละผมว่าถูกล้อนะมี แต่ไม่มีใครล้อคุณตลอดกาลหรอก เชื่อผมสิเพราะว่าอะไรครับ ทุกคนต่างก็มีปัญหาส่วนตัวนั่นแหละ อย่าคิดว่าคนอื่นต้องนั่งล้อคุณตลอดกาลไม่ใช่หรอครับนะครับ ขอให้เขาปวดฟันเขาก็แคร์เรื่องตัวเองมากกว่า เรื่องการล้อกันแล้วครับพูดง่ายๆนี่คือเรื่องจริงฮะดังนั้นเนี่ย ทุกคนน่ะ ต่างก็แคร์เรื่องส่วนตัวของตัวเองมากกว่าชาวบ้านกันแล้ว อย่ากลัวเขาจะล้อคุณครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ลืมครับเดี๋ยวเขาก็เบื่อไปเดี๋ยวเขาก็โฟกัสปัญหาของเขาไปนะเนี่ย เราต่างหากที่ อย่าไปแคร์ความเห็นชาวบ้านครับ ตั้งเป้าหมายใหม่ ตั้งเป้าหมายในของการเรียนรู้ ว่าเราพลาดอะไรไป ตั้งเป้าหมายว่าเราจะก้าวต่อไปยังไง ถ้าคุณเก่งพอ ถ้าคุณมีความสามารถมากพอย้ำนะว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมากเลยนะ ชาตินี้คุณมีศักยภาพสูงกว่าชาติที่แล้วเป็นร้อยเท่านะ อิสรภาพ ในด้านความคิดอิสรภาพในการสร้างตัวมันมีทุกอย่างครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าจำกัดตัวเองครับ ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ ขอให้คุณมองหาอะไรก็ตามที่จะเรียนรู้แล้วก็อัปเกรดตัวเองนะผมมั่นใจว่าการกลับมาครั้งใหม่ของคุณนั้นจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้ว มันจะทำให้คนที่เคยดูแคลนคุณนะกลับมา บอกใครๆว่าเนี่ยคนเนี้ยฉันเคยรู้จักว่ะ แต่ก่อน มันหมดตัวแล้วตอนเนี้ยมันกลับมารวยมากเนี่ย ฉันชอบมันฉันจักมันฉันชื่นชมมากเนี่ยฮะ คุณต้องเก่งขนาดนะฮะคุณทำได้นะว่าอะไรครับ คนส่วนใหญ่นะไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพมากแค่ไหนครับ ข้อ9สุดท้ายข้อนี้สำคัญมากนะสำคัญมากจริงนะคืออะไรครับ เงิน ไม่ใช่ของหายากครับ ทักษะในการหาเงินต่างหากที่สำคัญ ข้อนี้สำคัญนะ คือมันเป็น mindset ของความขาดแคลนกับความอุดมสมบูรณ์ครับ เป็นเรื่องที่ ถ้าใครเก็ตนะผมมั่นใจว่าคุณจะ ไปได้ยาวๆครับ คนจำนวนมากครับที่ยังคงมี mindset ที่คับแคบเพราะว่า เขามองทุกอย่างเป็นเรื่องขาดแคลนหมดเลย โดยเฉพาะเงินฮะ จริงอยู่ครับ ผมเข้าใจนะทำไมเราถึงมองว่าเงินมันหายากเพราะว่าเราถูกสั่งสอนมาแต่เด็ก จะขอเงินแม่เงินพ่อซื้อของบอก อย่าซื้อประหยัดสิรู้ไหมเงินหายากแค่ไหน เราถูกฝังหัวมาว่าเงินหายาก แต่แท้จริงแล้ว ปัญหาไม่อยู่ที่เงินหายากแต่ปัญหาคือคุณไม่เก่งพอไงฮะ ถ้าคุณเก่งพอนะ คุณจะดึงดูดเงินมาเองครับดังนั้นเนี่ยโฟกัสที่ความเก่งครับ อย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะง่ายแต่จงคาดหวังว่าคุณจะต้องเก่งขึ้น ถ้าคุณเก่งขึ้นนะถ้าคุณมีปัญญามากขึ้นนะเงินจะมาหาคุณเองครับดังนั้นเนี่ยอย่าโฟกัสที่ตัวเงินครับ อย่าโฟกัสว่าฉันต้องหาเงินได้เท่าไหร่แต่โฟกัสว่าฉันจะต้องเก่งขึ้นอีกเก่งอีกเก่งอีกเก่งขึ้นอีกครับ ถ้าคุณเก่งพอนะ คุณรวยแน่ฮะ อย่ากลัวครับอย่ากลัวการสูญเสียเงิน แต่ จงกลัวว่าตัวเองไม่มีความสามารถในการสร้างเงินดังนั้น เรียนรู้ครับ เรียนรู้วิธีคิด ว่าคนที่เขาเก่งๆเขาคิดอะไรอยู่ เขาทำเงินได้ยังไงเขามีหลักการเขามีวิธีคิดยังไงครับ พัฒนาตัวเองครับให้คิดได้แบบเขา พัฒนาตัวเองครับให้มี รูทีนแบบเขา พัฒนาตัวเองครับให้มีทักษะแบบเขาถ้าคุณ มี mindset แบบเขามีทักษะแบบเขา คุณเก่งแบบเขา เงินจะ ไหลมาหาคุณได้เองครับข้อนี้สำคัญนะครับ จงเชื่อมั่นตัวเองครับ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพมากแค่ไหนนะ ตราบใดที่ ยังมีลมหายใจเกมไม่จบนะครับสู้ๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ